สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับแล้วก็พี่นัทอู่ทองนะครับจริงๆอยู่ใกล้ร้านใช่ไหมจริงๆจริงๆเป็นหลานด้วย
ดีครับ เฮียมาครับ ครับผม
เนาะ แล้วก็พี่นัทเองก็คลุกคลีอยู่กับรถมานานเมื่อก่อนก็เป็นตัวขี่
ครับ เป็นตัวขี่ของเฮียม้า
ใช่ไหมขี่รุ่นไหนบ้างพี่ตอนนั้นครับ
ครับผม ตอนนั้นผมเริ่มแรกเลยขี่รถ KR ครับ
KR
ครับผมเฮียม้าทำ KR ให้ขี่แล้วค่อยมาทำเป็น Nova Dash นี่ทีหลัง
ครับ
ครับ
ตอนนั้นขี่ KR ในรุ่นไหนบ้างครับพี่
KR ตอนนั้นเป็นรุ่น Open ฮะ
รุ่น Open
เป็นรถตัวเล็กเลยครับผม
ตอนนั้นตัวเล็กอยู่
ตอนนั้นเป็นทำรถตัวเล็กเลยเป็นถ้าเกิดเป็นรายการเป็นรอยเขาเรียกรุ่นวัดใจ
ครับ
ครับเป็น KR ตัวเล็ก
เมื่อก่อนรถรุ่นรถเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกมันขี่ยากไหมพี่
เมื่อก่อนขี่ยากไหมยากครับเพราะว่าด้วยอุปกรณ์ของเทคโนโลยีรถในการขี่มันไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้มันมีโช้คมีอะไรช่วยมียางมีแบบ
ครับ เนาะ ครับ
ทุกอย่าง
เข้ามา support ตัวขี่ได้ง่ายขึ้น
ทำให้ขี่ง่ายขึ้นครับผมใช่แต่ก่อนมันต้องใช้ทักษะในการขี่โดยเฉพาะเลย
งั้นผมถามหน่อย เมื่อก่อนรถเฮียม้า ขี่ยากไหม
รถเทียม้า
รถมันแรงไหม
รถแรงครับขี่ยาก
เหรอ
กว่าจะขี่ได้ก็ โดนดุอยู่ตลอดนะ
<laughs> โดนดูตลอด
ครับ
ก็จนคุ้นเคย กับตัวรถอยู่พอสมควรตอนนั้นได้ผลงานยังไงบ้างพี่
ก็ เคยผลงานที่เข้า เคยดีสุดก็ได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งสองรุ่นเลยที่อุบลครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีเข้าที่หนึ่งสนามของ MMC
ครับ
สนามตามของตอนนั้นเป็นมอลล่าจัดเยอะ
อ่ะครับ
ครับแล้วก็มีของเข้าเวลลอย
ครับ
เวลลอยคือจัดในของห้าแล้วก็มีเลดฮาร์ด
อ่ะ ครับ
ก็ตอนนั้นผมก็ตะเวนแข่งเฮียม้าพาไป
เนาะ
ครับแล้วก็มีพิษณุโลก
โอ้ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่นัทกันบ้างแหละ
ครับ
คนขี่ในยุค 90
ครับผม
เนาะ แล้วตอนนี้ว่าเปิดร้านเอง
เปิดร้านเองฮะ
ก็อยู่ที่อู่ทองใกล้ๆกับร้านเฮียม้าเหมือนกันเปิดตรงนี้เปิดมาพอสมควรหรือยังพี่
ใกล้ๆร้านเฮียม้าครับ ผมอยู่ตรงนี้มาร่วม20 ปีแล้วครับ
เหรอโอ้ตอนนั้นผมมาหาเฮียม้าผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ขับรถเลย
ครับเพราะว่าผมเองส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ ทำรถโดยช่วงก่อนผมทำเฉพาะมีเวลาใจรักครับ
ครับ ตอนนี้ก็ได้มาทำ รถ ในอู่ของตัวเองแบบเต็มตัว
ครับผม
เห็นในร้านแบบ LS Dash เยอะมากเลยพี่
ครับ
มันเป็นทางของเราเลยหรือว่ายังไงหรือว่าก็คนแถวนี้ขี่ LS กันก็เลยทำ
LS
เต็มร้านเลย
มันก็เป็นทางของผมด้วยผมทำเพราะช่วงที่ผมแยกจากเฮียม้ามาเปิดอู่เองผมก็ได้ทำรุ่น Dash Open นี้ก่อนเลย
อ๋อ
ครับเป็น มีเฮียม้ากับนโรดวิโรจน์ยนต์นะฮะเป็นที่ปรึกษาผม
ครับ อ๋อ
คนคอยช่วย support ขาดเหลืออะไรให้ถาม ให้หา
อันนั้นมันก็เลยเป็นต้นเหตุหรือเปล่าครับที่เรามาทำเป็น Dash Open คันนี้
ครับยังไงก็ต้องมีเอาไว้ รถประจำอู่เพราะว่าไอ้น้องมาริโอเป็นคนบอกผมเลยบอกว่าพี่ยังไงพี่ต้องมีไว้ไอ้รถรุ่นเนี้ย พี่เลิกไม่ได้
เนาะ เดินเข้ามาในร้านเนี่ยเด่นมากเลยเห็นจอดสีส้มแบบโครงสีส้มเด่นเป็นสง่ามากเลย
ครับ
ในร้าน มีอะไรอะไรยังไงบ้างพี่เห็นแบบก็มีไม่น้อยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสองจังหวะ
ก็ในร้านส่วนมากก็เป็น2จังหวะครับจะเป็นอะไรพวก Dash LS เนี่ยเยอะแล้วก็มีของ
ครับ
KR บ้าง
ฮะ
ครับ
แต่ทางถนัดเลย คือทาง LS ไหมหรือ
ถ้าเกิดถนัดเลยเป็น Dash LS ครับ
นะครับ
คือถนัดแต่ก็คือผม KR ผมก็ทำได้แต่ก็คือ KR ส่วนมากทุนจะใช้ค่อนข้างสูงกว่าพวก
อ่า
Dash
ครับ
ครับก็เลยกลายเป็นว่าเรา สามารถซื้อของอะไร Dash ได้ราคาที่ถูกกว่ามาทำได้เพราะเราอยู่ตามพื้นที่ออกต่างจังหวัดเนี่ย อะไรที่ว่าหาปรับแต่งเนี่ย
ครับ
มันง่ายกว่าของ Dash
อืม
แต่เราไปออก KR ต้องเบิกเสื้อใหม่อย่างเดียว ถึงจะวิ่งครับ
แพงด้วย เอาเรื่องด้วย
6,000 กว่าบาท
<laughs> แต่ถ้าพวก Dash LS ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่พี่
ถ้าซื้อกันตอนนี้ของมือสองก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท
อ๋อ
ถ้าเป็น Dash ก็จะถูกลงมานิดนึง
อุ้ย อุ้ยต่างกันพอสมควรเลยนะ
ต่างกันเยอะครับครับ
โอ้โห
แต่เราก็ต้องไปให้จ้างลงกลึงทำเป็นไอเสีย3รูมั่ง2รูแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะ
หรือรูเดียวครับ ครับลูกค้าจะเลือกเอา
ต้องการแบบไหน แล้วตอนนี้ ได้ออกไปแข่งบ่อยไหมครับพี่ช่วงนี้
ก็คือ ได้ออกอยู่ก็คือ ประจำเมื่อล่าสุดก็เพิ่งจะไปบุรีรัมย์มา
อ่าไปมาด้วย
ครับ ไปมาด้วยแล้วก็มีแข่งสนามสุดท้ายก่อนสิ้นปีเป็นรายการนับจ่าเบิร์ดที่สุพรรณเนี่ยเอา
อ๋อ
โอเพนเนี่ยไปแข่งครับ
ก็เอาคันนี้แหละไปแข่ง
ครับผมเพิ่งประกอบเสร็จแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
เข้าที่2ครับ
คราวที่สองเวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นรถเพิ่งประกอบวิ่งอยู่66เองฮะ
รถเพิ่งประกอบ
ครับ
รถเพิ่งประกอบด้วย
ครับผม น้ำหนัก110โลนะฮะ
ใครขี่ครับพี่ตอนนั้น
เป็นเอ็มเหยินขี่ครับ
อ๋อ นะครับ ทีแรกวางไหมครับวางเวลาไหมพี่ว่าอยากจะได้เวลาสักเท่าไหร่
ตั้งใจถ้าเป็นลูกสเปคนี้67มิลชักมิลครึ่งตั้งใจไว้ที่6.2 ครับ
ครับ
ให้รถวิ่งให้ได้
แต่ตอนนี้มันขาดไปอีกนิดนึง
ขาดไปอีกนิดหนึ่งแต่ตอนนั้นต้องมี Q16 นี่เป็นออกเทนอยู่
อ๋อ
ครับ
อ๋อถ้าเกิดเป็น Q16 นี่น่าจะ
เวลาก็จะดีกว่า
ได้ดีกว่านี้เนาะ
ครับเพราะรถมันเพิ่งสตาร์ทขึ้นมาเพิ่งจะเริ่มทำเลย
ครับ ฮะคันนี้ทำมา นานหรือยังนะพี่
เพิ่งจะประกอบเสร็จเลยครับแล้วก็วิ่งสนามแรกที่สุพรรณเนี่ย
เอาเหรอ อ๋อ
ครับ
เมื่อกี้ผมเข้าใจว่าแบบพี่นัทเนี่ยทำเก็บไว้นานแล้วแล้วก็มา
อ๋อเปล่าครับ
recheck ใหม่อ๋อเปล่าก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ด้วย
เพิ่งขึ้นมาใหม่เลย ครับ
ตัวโครง
โครงเป็นของเตื้องตาคี
ครับ TTK
ครับ
ผมรู้จักแล้ว
อ่า
<laughs> คุณแล้ว
ครับผม
คุณแล้วนะครับทำไมถึงใช้โครงตัวนี้อะพี่
คือ เริ่มแรกเลยแต่ก่อนผมเคยจัดสนามแข่งรถ
ครับ
แล้ว ของพี่เตื้องเนี่ยเป็นคนสนับสนุนผมที่สุพรรณ
อ๋อ
ผมก็เลยมีความคุ้นเคยกันก็เลยซื้อของเขา
ครับ ก็เลยซื้อของเขามา
ครับผม
แล้วตอนนี้โครงตัวนี้ รู้สึกว่ามัน match กับเครื่องยนต์เราไหมพี่ มันสามารถถ่ายกำลังได้ดีตามที่เราตั้งไว้ไหม
ณเวลานี้ที่รถวิ่งได้ก็คือยังไม่มีปัญหาอะไรฮะก็ยังแมทดีทุกอย่างฮะ
ครับ รวมถึงสวิงอาร์มด้วยไหมครับพี่
ครับเพราะสวิงอาร์มยืดกับเก่ายืดกับของเดิม4 นิ้ว
4 นิ้ว
ครับ
อ๋อขาล้อมันก็เลยยาวขึ้น
ยาวขึ้นทำเพื่อให้มันออก
นะครับ ออกได้ดีขึ้น
ง่ายกว่าเก่า ครับ
ตัวโครงนี่ ตอนนั้นดูไหมครับพี่ว่าน้ำหนักโครงมันเท่าไหร่
โครงเปล่าถ้ารวมสวิงอาร์มด้วยหนักรู้สึกว่าที่ชั่งกัน9 โลครับ
9 โล
ครับ
อ๋อแต่รุ่นแข่งมันแค่110 โล
110 โล
110 โลช่างพร้อมนักแข่งไหมพี่
ครับ ช่างพร้อมนักแข่ง
อ๋อนะครับมาดูองค์ประกอบภายนอกมาดูอย่างแผงคอนี้ครับพี่
แผงคอเป็นโซนิกครับ
โซนิก
ครับ
แล้วก็กึ่งไล่เบา
ถึงไล่เบาเอา
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับ
ใช้แฮนด์มีเนียม
แฮนด์สร้าง
แฮนด์สร้างมีเนียมประกับคันเร่งอะพี่
ครับ ของ RS ครับ
อ๋อใส่ของ RS นะครับ
ตอนนี้เป็น RS หรือบางคนก็จะมันจะเหมือนกับ CR
ครับ
ครับมันจะเหมือนกัน
มันหมอเหมือนกัน
ครับ
โช้คอะครับพี่
โช้คก็เป็นของเดิมปรับเซตใหม่
ครับ
เพื่อตัดให้มันเตี้ยซับกับช่วงรถฮะ
ให้มันเตี้ยลง ดูระยะยุบก็อยู่ประมาณ 2-3 นิ้วนะ
ระยะยุบหน้าอยู่ประมาณ1 นิ้วครับ
1 นิ้ว
แต่เพื่อที่ไม่ให้ท่อมันติดพื้นก็เลยสูงนิดนึงฮะครับ
อ๋อมันมีเรื่องของท่อที่มันไปติดพื้นอีกโช้คหลังก็เป็น
ครับ
Öhlins ไปนะครับ
โอลีน
วงล้อเอสตอง
เอสตองฮะ
หน้าหลังเลย
หน้าหลัง
แต่วงล้อหน้าสวยอะ
หน้าเป็นรุ่นใหม่
เนาะ
ห้าเหลี่ยมฮะ
เอสตองครับฝากด้วยนะครับ <laughs> ฝากพี่นัทด้วยครับเอสตองครับจัดมาหน่อยนะครับหัววงล้อโครงดำ ไอ้โครงแดงไอ้โครงส้มผมก็ไปเรื่อยเลยโครงส้มวงล้อดำโลโก้เอสตองเด่นเด่นเด่นมากๆฝากด้วยครับ <laughs> นะครับ ข้างหน้าใช้ขนาดเท่าไหร่1.1
1.1 ครับ
1.1เนาะ
ครับ
รัดด้วยยาง
IRC ฮะ
IRC is my dust มาพี่
ครับผม
อันนี้45ป่ะครับ
45 90
45 90 17นะครับ วงล้อหลังเอสตองขนาดเท่าไหร่เนี่ยพี่
เป็น 1.1.4 ครับ ครับเป็นรุ่น
1.4 นะครับ
MT
อ๋อ แล้วก็ใช้ยางวีลเบอร์เนาะ
วีลเบอร์ฮะ slick
slick นะครับ
ครับ
ดุมนี่เราใช้ดุมของอะไรพี่
เป็นดุมหน้าเป็นดุมซิ่งฮะ
ครับดุมซิ่ง
ครับ
หลังก็เหมือนกัน
หลังก็เหมือนกันเป็นดุมซิ่ง
นะครับปั๊มเบรก
ปั๊มเบรกบนเป็นฐานดำข้างล่างเป็นจ็อก
มันจ็อกนะครับแล้วจานนะพี่
ครับ จานเดิมฮะกัดลายเอา
จานเดิมกัดลายเอานะครับ เดิมของแดด
เดิมของแดดนะครับผม
เดิมของแดด เบรกหลังไม่มีนะครับรุ่น Super Open Super Open เนาะ
Super Open ฮะ
สเตอร์เราเซ็ตไว้เท่าไหร่พี่
ตอนนี้เป็น 14-30 ครับ
14-30
ครับ
โซ่415ไหมครับ
โซ่ 415
อ๋อ
เป็นตัว ERZ
ครับ
โซ่เป็น ERZ
อ๋อ แล้วก็มีการสะบัดของ Öhlins ไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ภายนอกก็น่าจะองค์ประกอบก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับอ๋อมีถัง
ถังหกเหลี่ยม
น้ำมัน หกเหลี่ยม
ครับ
ขนาดลิตรหนึ่งไว้ใช้แค่ระยะทาง
ไว้ใช้ วิ่ง 402 เมตรนะครับ
ที่ นะครับแค่ประมาณนั้น มาดูในเครื่องยนต์กัน ว่าพี่นัทของเราเนี่ยเซตไว้ยังไงบ้างเอาเริ่มตั้งแต่หม้อน้ำเนี่ย
ว่าน้ำเป็นของ CBR ครับแล้วก็ปั๊มติ๊กไว้
CBR 150 เนี่ยครับ
ด้านล่าง
ครับ
ครับผม
ปั๊มติ๊กของอะไรพี่
ปั๊มติ๊กเป็นของ BM ฮะ
BM นะครับ
ครับ
ในตัวหัวเทียน
หัวเทียนเป็นหัวเทียนเย็นปกตินะเบอร์ก็ BR9
อ๋อเบอร์ 9
ใช้ ทั่วไป
ครับคอยอะครับพี่
คอยเป็น N-Pro Arm ครับ
อ๋อคอยเอ็นโปแหนเป็น step เลยนะคอยเอ็นโปนะครับฝาเราใช้อยู่อะไรพี่บอกได้ไหมบอกไม่ได้ไม่เป็นไร
ฝา ผมใช้อยู่ 19 cc ครับ
19 ซีซี
ครับ
อ๋อครับ
เพราะมันเป็นลูก 67 มิล
อ๋อเป็นลูก67 มิลใช้ลูกของอะไรพี่
ครับ เป็นลูกของ เฮียไลท์ LSK ครับ
อ๋อแล้ว
ลูกแหวนเดียว
ครับลูกแหวนเดียว
ครับผม
ก้านนะครับ
ก้านเป็นก้าน IK ครับ
ก่อก้าน IK
ครับ
แล้วเข้าเหวี่ยงอะครับ
เขาเหวี่ยงก็คือเป็นของ LS เดิมเนี้ย
แปะจวงเอา
modify เอา ครับผม
แล้วอย่างนี้ไอเดียเสียเราเซตไว้ยังไงไหมพี่
ไอดีไอเสียก็คือทำนี่รถคันนี้เพิ่งเป็นไอเสียรูเดียว
ครับ
ก็ยก
รูเดียว
24 ครึ่ง
ครับ
กว้าง 49ฮะ
ครับอ๋อ
เพราะมันเป็นรถทางสั้นครับ
ครับ นอกจากนั้นชุดคลัตช์นะครับ
ชุดคาร์ดก็เป็นของเดิมกึ่งล้าง
อ๋อ สปริงอ่ะพี่
สปริงคาร์ดก็เป็นของ มาริโอฮะ
เอาไป
ครับมาริโอให้สปริงคาร์ดมาใช้
<laughs> มีสปอนเซอร์นิดนึงด้วย
ครับได้ของน้องน้องทำแบรนด์ขายอยู่ก็เลยเอาของน้องมาใช้
ถามจริงๆ พอมาอยู่ในรถซูเปอร์อย่างเงี้ย มันโอเคไหม
ก็ในสปริงคลัตช์ก็โอเคครับเพราะนิ่มความนิ่มอะไรก็ได้คลัตช์ไม่ลื่นแล้วตัวขี่ก็บอกว่าบีบยังไม่แข็ง
ของน้องเราเนี่ย เอาละครับ
ก็ใช้ได้บีบได้สบาย
งั้นผมขออนุญาตจับหน่อยนะพี่
ได้เลยพี่เอาเลยบีบ ไม่แข็ง
ไม่แข็งจริงด้วย
ครับ
เออไม่แข็งนะของมาริโอนะ
ของมาริโออันนี้ต้องให้เครดิตเขาเลยเพราะเขาให้มาใช้ครับ
<laughs> เออไม่แข็งจริงไม่แข็งจริง แล้วมันจับดี
ครับผม
มันไม่ลื่นคลัตช์ไม่ลื่นโอ้
เพราะถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยใส่ไปในกับเครื่องยนต์พวกเนี้ยอยู่ไม่ได้คลัตช์ลื่นหมด
ครับ ครับใช่ใช่คลัตช์จะลื่น
ก็ต้องดูเลือกใช้ด้วยบางที ไม่ลื่นแต่ก็แข็ง
ครับใช่
แข็งแบบช่วงมันก็มีผลต่อการออกตัวช่วงรีดคลัตช์บีบเบิบมันก็ตัวขี่ไม่ไหว
ครับ อ่า
เพราะนักแข่งไม่ได้ขี่รถเราคันเดียวขี่หลายคันเนี่ยปล่อยมาถึงรถเราก็ล้ามั่งอะไรมั่ง
ครับ ล้านะ เออ
มันก็กลายเป็นว่าเราต้องหาที่มันลงตัว
ครับ
ครับ
อืม ชุดเกียร์
ชุดเกียร์ก็มีแค่เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
เกียร์หนึ่งเกียร์สองของ
ครับ
ที่สร้างใหม่
ใช้ สร้างขึ้นมาใหม่ ก็คือมีแค่13
อ๋อ
13 13 30
โอ้บอกฟันเกียร์ด้วย
ครับก็ใช้อยู่แค่นั้นเพราะว่าอย่างเกียร์เนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วก็รู้กันทั้งนั้นแหละฮะ
<laughs> ฮะ
ครับ
อ๋อนอกนั้นก็ของเดิม
ครับผม
นะครับ ในชุดลีด V 2 3ที่ผมมองเห็นอยู่ตอน
ลีด V4 เป็นของ KR
เอ้าเหรอครับ
ลีด KR ครับ
อ๋อวางลีด KR
ครับ
แล้วคาบูครับ
คาบูเป็นของ หัวใจเขาเรียกไคฮิน38มิลฮะ
ครับ
ครับ
ได้เซตอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ก็มีล้วงให้เป็น 41 ครับล้วงใหญ่
แค่นั้นเองเข็มเร่งก็เดิม
เข็มเร่งเป็นเข็มแต่งเข็มขาวของคาบูมาอยู่แล้วฮะ
ครับอ๋อ ครับ
ครับ
อืมนมหนูน้ำมันอากาศอย่างเงี้ยครับพี่
ก็นมหนูน้ำมัน นมหนูอากาศใช้อยู่เบอร์52 นมหนูน้ำมันใช้อยู่เบอร์195
ครับ อ๋อ ใช้ท่อสเปคของใครเอ่ย
ตัวท่อตัวนี้เป็นณอุเด่นชัยครับ
อ๋อ
เป็น พี่ต้นเขาได้สปอนเซอร์ณอุให้ผมมาฟรี
อ๋อเอาเหรอ
ไอ้รถคันนี้เหมือนเขาช่วยสร้างกันมา
อ๋
<laughs> เพราะมันจอดทิ้งไว้ไม่มีรถทิ้งเอาไว้เลยครับทำมาเพิ่งเสร็จเลย
อ ครับ ในอนาคตเนี่ยคันนี้น่าจะมีอัพเครื่องยนต์ไปอีกไหมครับพี่
ก็คือ มันแข่งในรุ่นกติกาไม่เกิน195เครื่องยนต์คงเป็นเน้นอยู่ที่สเปคตรงนี้แต่อาจจะมีปรับปรุงเติมให้มันความต้องการของนักแข่ง
ฮะ ครับ
ว่ารถมันขาดกำลังหรือว่าขาดรอบลึกอะไรเราค่อยเติมเข้าไป
ฮะ
ครับ
ตอนนี้คิดว่ามันขาดตรงไหนอยู่พี่
ถ้าด้วยที่ฟังจากเอ็มเหยินบอกนะฮะ รถขาดความลึก
อืม
แรงแต่ไม่ลึก
ครับ
มันเลยรถไม่เหมือนมีกำลังกระโดดแล้วหมดก่อนมันไม่ลึกอะฮะ
อืมเพื่อนเพื่อนน่าจะเข้าใจนะคือรถไม่ลึกอาการมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับแต่แน่ๆปีเนี้ย ยังเดินสายแข่งอยู่แน่นอน
เดินครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์ สิ้นเดือนผมว่าไม่แน่จะ ไป ซ้อมรถก่อนว่าจะไปแข่งรายการของ จ่าเบิร์ต
ครับ
ที่สุพรรณมีเดือนหน้า
อ๋อ
เขามีรุ่น open ไงฮะ
อ๋อ นะครับคิดว่า เวลาน่าจะถึงเป้าที่เราวางไว้ไหมถ้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยพี่
ถ้าขอให้ได้ซ้อมผมตั้งเป้าไว้ 6.2 ผมว่าผมน่าจะทำได้ในลูก 67 มิลเนี่ยนะ
เอ็มก็ยังขี่อยู่
ก็น่าเป็น M ครับก็เดี๋ยวดูว่าวันนั้นใครว่างนักแข่งเพราะว่าเราไม่มีนักแข่งประจำทีมเลยฮะ
หรือว่า จะเปลี่ยน อ๋อ เนาะ
ครับ
เอาละครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งคันผมว่า เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าตัว Dash Spec Open พี่นัทเขาได้สร้างเอาไว้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ในอนาคตน่าจะเห็นเวลาตามที่พี่นัทเขาตั้งเป้าเอาไว้แต่ที่แน่ๆในโซนนี้นะครับ2จังหวัดเนี่ย ไม่น่าจะพลาดเลยนะทั้ง Dash ทั้ง LS เนี่ย
ครับ
จอดเต็มหลังร้านเลยนะครับ เพื่อนๆที่ดูแล้วอยากจะติดตามเพจของพี่นัทได้ยังไงบ้างพี่
ผมเป็นชื่อ Facebook ณัฐพลจรัสมาโชติเลยครับ
ครับ
หรือไม่ก็เป็นเพจ Facebook เป็นชื่อนัทช่างนัทอู่ทอง
อันนี้ผมจะแคปหน้าจอแล้วขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ครับ
แล้วเกิดเพื่อนๆสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสั่งผ่านได้ทางนี้ได้เพจเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
อ๋อเอาละครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็เห็นบรรยากาศภายในร้านของพี่นัทที่วันนี้เปิดเอาไว้รอ Stop Bike โดยเฉพาะเลยนะครับต้องขอบคุณพี่นัทด้วยที่ให้โอกาส Stop Bike ได้มาเที่ยวในวันนี้แล้วแน่นอนก็ยังที่ปรึกษาก็ยังเป็นเฮียม้าอยู่
ครับผม ครับ ที่ปรึกษาเฮียม้า
นโรด
ณโรจน์ครับวิโรจน์ยนต์
ก็ยังคุยสายกันอยู่ใช่ไหมพี่นะครับ
ครับผม
แหมไม่ธรรมดาจริงสำหรับ ตัว Dash Open วันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้ถ้าพี่นัทเขามีโปรเจกต์อะไรดีๆเดี๋ยวน่าจะได้มีการแวะเวียนมาหากันอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ไดครับ โอ้ ทีเดียวติดเหมือนกัน เอาไปพอใหม่ดีกว่า ต้องใส่ปลายท่อ มันดังมาก